สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ด หมูสับผัดไข่ครับ เอาน้ำมันลงไปครับ เอาไข่ลงไปเลยพี่น้อง ไข่สามฟองลงไปเลยครับ โคเล่ไข่ให้มันแตกครับ แตกให้เป็นชิ้นนะพี่น้อง เพราะมัน อ่า มุน เละให้มันเป็นชิ้นครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ไปพักไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เอาไข่ขึ้นไปพักก่อน ต่อไปครับให้มาผัดหมูเลยครับ ผัดไปเรื่อยพี่น้อง อย่าให้มันสุกหลายเด้อ เอาปรุงเลยครับบัดนี้ ปรุงด้วยน้ำปลาครับ น้ำมันหอย ผงปรุงรสครับ ผงสู้ครับ ผัดพี่น้อง ไข่นี่เอาลงเลยครับพี่น้อง เอากระเทียมที่เขาเจียวไว้นี่ครับกระเทียมเจียวครับลงไปน้ำครับ ผัดเลยครับพี่น้อง โอ้หอมเป็นสามบานพี่น้องเอ้ย หมูสับผัดไข่ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ ต้นหอมลงไปครับ ไว้แต่งหน้าเล็กน้อยครับ ผัดครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆนี่โอ้ยพี่น้อง บ่หยังมากมายเฮ็ดง่ายๆ ซิมพี่น้อง จั่งซี้เลย แซ่บพี่น้อง เพิ่มความเข้มข้นนิดนึง ผงปรุงรสจักหน่อย เสร็จแล้วครับ หมูสับผัดไข่ ปิดไฟครับ ไป ไปจัดการกันครับป่านนี้ กับข้าวง่ายๆครับพี่น้องเอ้ย ง่ายบ่พอแซ่บพร้อม ต้นหอมจักหน่อยครับ เทียมครับ หน้าตามันก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง หมูสับผัดไข่มาเด้อมากินข้าวนำกัน จั่งใดก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยครับ ฮักนะ ชัดเจน ฮักนะ ชัดเจน เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กราบสวัสดีครับ